เนี่ยจะอยู่บนยอดธงที่เวลาออกศึกนะเพื่อไป รบให้มีชัยชนะนะ วันนี้ก็จะพา เอฟ ซี แล้วก็แฟนๆมาชมพระคู่บ้านคู่เมืองอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นกู่วัดราชบูรณะหรือว่าเป็นพระสมัยกรุงศรีอยุธยา ทีนี้พระยอดธงสมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ยที่โด่งดังที่สุดของเมืองอยุธยาก็จะเป็นวัดไก่เตี้ยนะฮะแต่ว่าแทบจะมีแทบทุกกุ ทุกเจดีย์ที่เกิดเคยค้นพบนะฮะบางทีอยู่ใต้ฐานพระบ้างอะไรอย่างเงี้ย พระยอดธงเนี่ยมีเนื้อทองคำมีเนื้อนาคมีเนื้อเงิน แล้วก็มีเนื้อสำริดแล้วก็มีเนื้อชินด้วยนะครับ ก็จะมีห้าเนื้อนะครับแต่หลักๆเลยเนื้อทองคำก็จะค่อนข้างมีราคาสูง พระยอดธงเนี่ยบางคนสมัยอยุธยาไม่ทราบนะฮะจะมีบรุ บรุทองที่ฐานแล้วก็มีข้างนะฮะ เนี่ยด้านก้นจะมีข้างแล้วก็เสียบพระยอดธงไว้ ที่เราเห็นที่เราดึงออกมานี่นะครับดึงออกมาจากฐานเนี่ย ก็จะเป็นเดือยนะฮะทองคำก็จะเป็นเดือยนี่เป็นเนื้อนาค นะฮะนี่เป็นเนื้อนาคจะมีเดือยทุกองค์นะฮะเนี่ยถ้าถอดออกมาก็จะเป็นเดือย นะครับที่เสียบไว้ นี่เนื้อนาคนะครับเนื้อทองคำมันมีทั้งเล็กทั้งใหญ่ยอดธงจะไม่มีเหมือนกันสักองค์เลยนะครับเพราะว่า ขนาดจะไม่เท่ากันแล้วก็มีแบบยืนแบบยืนอันนี้ฐานบุเป็นทองคำนะฮะด้านล่างเป็นครั่งนะครับนี่ก็ยืนนะครับยืนยก เขาเรียกว่า ยกมือยืนประจำวันจันทร์นะฮะ นี่ก็สมัยอยุธยามีความงดงามและเป็นเอกลักษณ์ นะโดยเฉพาะเลยนะครับแล้วไม่ใช่ว่ามีแค่เมืองอยุธยาพระยอดธงเนี่ยเคยไปขุดค้นพบเจอที่กำแพงเพชรแล้วก็ที่ทางเหนือก็เจอเพราะฉะนั้นผมถือว่าน่าจะเป็นพระมหากษัตริย์ที่สร้างไว้เป็นพระสำคัญตำนานก็บอกว่ายอดธงเนี่ยจะอยู่บนยอดธงที่เวลาออกศึกนะเพื่อไป รบให้มีชัยชนะเพราะฉะนั้นห้าเนื้อของ พระยอดธงรูปแบบจะไม่เหมือนกันมีมาทั้งสมาธิสะดุ้งมารนะครับพิมพ์ยืนพิมพ์นอนมีหมดนะครับเพราะฉะนั้น เป็นพระที่หายากนะเป็นพระที่สำคัญนะครับของสมัยกรุงศรีอยุธยา ถ้าใครได้พระยอดธงไปใช้ถือว่า จะมีชัยชนะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็จะมีชัยชนะนะครับก็คือเป็น พระที่นำความเป็นสิริมงคลให้แก่ผู้ครอบครองครับ